ทีนี้เรามาเน้นหนักเรื่องการภาวนา หลวงพ่อไม่ได้คิดไปถึงเรื่องที่ว่าจะไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ เรื่องพจน์วัดรูปแบบพิธีกรรมหรือหลบหลีกไปอยู่ในที่ที่มันกันดารทรมานธาตุขันธ์เกินความจำเป็น นะ ขึ้นไปอยู่ยอดเขาแล้วก็ ไปอ้อนโยมว่าโอ้ยอาตมามาอยู่ยอดเขาไม่มีน้ำไม่มีไฟ แล้วจะสัปดนไปอยู่บนยอดเขาทำไม นะ จะไปปฏิบัติธรรม เอาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อพูดให้คนได้คิดนะ ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็แค่การเอาความโง่ออก จำเป็นไหมที่จะต้อง เหาะไปอยู่บนยอดเขา จำเป็นไหมจะต้องเดินธุดงค์ธุดัน เพราะว่าการกระทำอย่างนั้นน่ะโดยเฉพาะในทุกวันเนี่ยนะ มัน มันรู้สึกว่ามัน มัน